มาเร็วมาเร็วสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เคารพรักสู้คู่สุคนครับ มาพบพอกับคลิปนี้ครับอยู่ที่ บ้านกุดหิน ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศกับบรรยากาศ หน้างาน วันที่สี่ครับ เนี่ยหน้างานวันที่สี่ ของหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ไอ้เบิ่งไฟเด้อ ไว้พี่น้อง เบิ่งเอาเป็นงานของ คุณ ตายนะครับเนาะโปรดักชั่นเนี่ยครับเนี่ย เป็นงาน ทำบุญแจกข้าว หาคุณพ่อเพิ่น เนี่ยครับบรรยากาศอยู่ ที่ตั้งเวทีและบริเวณงาน กำลังจะตั้งเวทีครับ เนี่ยครับ สถานที่ก็ กว้างขวางครับเป็นดิน น่าจะปลูกข้าวหรือ ปลูกอ้อยนี่แหละ ไฟก็ติดมาเป็นว่ามัน หากิโลแล้วครับจากปูดปากทางครับ สถานที่ตรงนี้เลยครับเนี่ย นะครับ เหมาะเจาะครับสวยงาม เราจะได้ลุยงานครับบุคลากรน้อยก็ต้องลุยครับ นี่ครับ สองร้อยโต๊ะครับโต๊ะจีนครับ โต๊ะจีนสองร้อยโต๊ะ แกะเชือกให้เนี่ย ได้ยินบ่ล่ะ แกะเชือกให้เนี่ยนะ สองร้อยโต๊ะ เนี่ยข้างหลังเขาบอกให้ติดตรงนี้เลยครับเนี่ย นะครับ ติดตรงนี้เลย แต่ก่อนมันมี สวนผัก อีแม่เราบอก แต่ตอนนี้มีสวนก็เลย นิดนึงครับ ต้นมะม่วงกำลังออกดอกโอ้ยกะเพรางามแท้ สาธุสาธุสาธุ เอาพี่น้องมืออื่น อย่างใดก็ เขากลุ่มเด้อเขากลุ่ม ผู้ใดบ่ทันมานี่ ไฟนี่อลังการเลยครับ ติดสายขัว อูนครับสี่ห้ากิโล นี่ครับ สอนแต่ไฟเนาะงามงาม ติด ติดสวยงาม ครับ <laughs> ดูไว้หน้าดำจนแดงหน้าแดงจนดำ ดำจนเขียว <laughs> ครับ นะย่างให้ไปเบิ่งทางหน้าจักหน่อยครับ ที่จะสองชั้นครับเนี่ยสโลปลงครับ สองร้อยโต๊ะ เนี่ยเตรียมพร้อมโต๊ะจีนครับแถวนี้ถ้าแจกข้าวหาแล้วมีบุญบวชงานบวชงาน <coughs> อิหยังก็ตามครับ เขาจะมีโต๊ะจีน ครับ ตั้งเขตฝั่ง ภาคตะวันออก กินเวลาเดียว หกโมงเป็นต้นไปครับโต๊ะจีน ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็หกโมงถึงเที่ยงคืนแต่นี่หมอลำ กินโต๊ะจีน หกโมงถึงสี่ห้าทุ่ม มันก็เปิดให้สว่างเลยบัดนี้ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับมาเบิ่งบัดนี้ เนี่ยครับพี่น้องสวยงามครับ เนี่ยให้เบิ่งไฟทางหน้าครับ พูด ทางพี่ มัน พุ่นพี่น้องตั้งแต่ปากทาง ฝั่งละ สี่ห้ากิโลพุ่นแล้วครับ เนี่ยครับ ต่ายโปรดักชั่น พรุ่งนี้จะมีถ่ายทอดสดครับพรุ่งนี้ ของทางเจ้าภาพก็มีถ่ายทอดสดคือกันครับ อันนี้ประตูทางเข้าครับประตูทางเข้าเนี่ยครับ เขตนี้ติดเขมรเลยนะครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยทางเข้ารับแขกตรงนี้ เนี่ยครับ เป็นพัดบุญด้วยหนึ่งสองสามสี่ อันนี้เขาเรียกต้นปาล์มครับ นี่นะพี่น้อง มา อัปเดตให้เบิ่งครับ บริเวณ ลงเวทีอยู่ที่บ้านกุดหิน ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ ครับติดครับ <coughs> อรัญ วันสิบกิโลครับ จากวัฒนาก็สามสิบสามกิโล ฟังพี่ก็ คลองหาดก็ บ่แน่ใจครับแต่ฟังพี่ก็ติดครับเขต เขมรของเราเนี่ยครับ
ไอ้พี่ทุนบ่นี่
ครับผมเอ้า
ผมได้บ่นี่
โอ้ย
เขายังเขายัง เรื่องหมดน้องเรื่องน้องระวัง
เดี๋ยว บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม
เห็นหนังเห็นนะ
เตี้ย
โอ้
โอ้นี่บ่
โอ้เครื่องมาลง
เอาที่เครื่องบ่
ครับอันนี้ไฟหลายเจ้า
อืม
จักเมตรครับนี่มานี่
นี่แหละตั้งตรงนี้แหละ
โอ้
เราไปบอกไว้หันมันดิ
เครื่องเสียงไฟนี่เครื่องตะคอง
ก็เสร็จ ของพี่เล็ก
อ๋อ
อืม เอาลงลงพิธีการ
ครับ กำลังลง
แนมหาอยู่เนี่ย เป็นบ่คุณคุณบ่
ผมคุณผมจำพี่ได้เนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ ไม่ใช่ตายกันแนมแล้วแนมอีก
พี่ตายเมนพี่สุดบ่ เมนตีบ่เซ็น
ตอนอยู่ในรถเรา เราไม่แน่ใจเพราะลงรถมาเอ้า เนี่ยพี่น้องเอา
ไปของกันได้พี่กำลังหาออก
คลิป ครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องโอ้ไม่นี่ครับ แต่ก่อนก็